เจริญพรพี่ตรงคุณนัท ครับเดี๋ยวเราไหว้พระสวดมนต์
อ๋อ
วันนี้เราอ่านพระสูตรเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ไม่ต้องจะอ่านหรือเปล่าเจริญพร สะดวกไหม
ค่ะ
เอาเรียนเชิญนะ
สะดวกค่ะ โมรนิวาปสูตรที่หนึ่ง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ ปวิภาชการาม ชื่อโมรนิวาปะ ใกล้พระนครราชคฤห์ ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมมีความสำเร็จล่วงส่วน มีความเกษมจากโยคะล่วงส่วน มีปกติประพฤติพรหมจรรย์ล่วงส่วน มี ที่สุดล่วงส่วน ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมสามประการเป็นไฉน คือศีลขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่ง สมาธิขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่ง ปัญญาขันธ์ที่เป็นของพระอเสขะหนึ่ง ดูก่อนพระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมหนึ่งประการ ธรรมสามประการนี้แล ย่อมมีความสำเร็จล่วงส่วน มีความเกษมจากโยคะล่วงส่วน มีปกติ ประพฤติพรหมจรรย์ล่วงส่วน มีที่สุดล่วงส่วนประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ล่วงส่วนนี่คืออะไรคะหลวงพี่
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ ก็
ทุกส่วนเหรอคะหรือว่าไง
เอ่อ น่าจะเป็น มากกว่าปกติเนาะเดี๋ยว มันมีคำว่า
อ๋อ
ศึกษาอรรถกถาได้ที่นี่นะฮะ อรรถกถา อ๋อนี่
ล่วงส่วน
อัจจันตะนิโถความสำเร็จที่เก้าล่วงที่สุดก็คือที่สุดแห่งทุกข์นะ ล่วงส่วนเขาไปแปลว่าล่วงส่วนก็คือจริงๆก็คือเอ่อสามารถจะกำจัดทุกข์ได้นะ สามารถจะกำจัดทุกข์ได้ โอเคเขาเรียกกลับไปที่เดิม
อเสขะนี่คือผู้ที่ไม่มี
อ่าก็คือ
บาปแล้วใช่ไหมคะ
อเสขะคือพระอรหันต์น่ะ
ว่าอะไร
โดยโดยความหมายคำว่าอเสขะคือผู้ไม่ต้องศึกษาเพื่อจะบรรลุธรรมขั้นสูงอีกแล้ว
อืม
เนาะปกติแล้วไม่ได้มีการจำแนกบุคคลไว้ อย่างน้อยสามจำพวกเนาะ บุถุชนคือคนธรรมดา เสขบุคคลคือตั้งแต่พระโสดาบันนะโสดาบันสกทามีอนาคามีอย่างเงี้ยเรียกว่า เป็นบุคคลผู้ต้องศึกษาเพื่อพัฒนาตัวเอง จน หลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ส่วนอเสขะคือพระอรหันต์ผู้ไม่ต้องศึกษาอีกแล้ว คือไม่ต้องฝึกหัดพัฒนาตัวเองไม่ได้แปลว่าไม่ต้องศึกษา ความรู้ทั่วๆไปนะ ความรู้ที่เป็นพระสูตรหรือความรู้อะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงว่าไม่ต้องฝึกฝนตนเองด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา เพื่อ ละกิเลสแล้วก็เพื่อ เอ่อพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง อันนี้เพราะฉะนั้นการที่ เอ่อ กล่าวเนี่ยนะครับก็คือเมื่อประพฤติปฏิบัติตาม ศีลสมาธิปัญญานะของพระอเสขะก็จะ หลุดพ้นจากทุกข์นะเกษมจากโยคะคือโยคะคือกิเลสนั่นเองนะ มีความประพฤติล่วงส่วน มีความประพฤติเหมือนกับพระ อริยบุคคล มีความประพฤติ ที่ดีงามที่ประเสริฐ ประมาณนั้น มีปกติพฤติล่วงส่วนมีที่สุดล่วงส่วนประเสริฐกว่าเทวดามนุษย์ทั้งหลายก็คือการที่เป็นพระอริยบุคคลนั้นก็จะแบบ เหนือกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนาะ โอเคประมาณนั้น อ่าเก็ตเนาะ
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้น การที่เราฝึกหัดตัวเองให้มี ศีลมีสมาธิ มีปัญญาศีลขันธ์ก็คือการงดเว้นความชั่วประการต่างๆส่วนสมาธิขันธ์เนี่ย ชื่อว่าสมาธิก็จริงแต่ในความหมายนี้คือคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง นะครับมี ต้องใช้คำว่าสมาธิเป็นตัวแทน จริงๆก็คือการ ทำกุศลทุกๆอย่างให้ถึงพร้อม ศีลก็คือการลดงดเว้นความชั่วประการต่าง นะโดยเฉพาะยิ่งความคิดชั่วๆต่างๆเพราะมันความคิดมันเป็นจุดเริ่มต้นของ การกระทำและคำพูดที่ชั่วร้ายนะครับ อันสุดท้ายคือปัญญาคือการมี วิปัสสนาปัญญาครับการเจริญสติ จนให้เกิดปัญญา ความเข้าใจแจ่มแจ้งใน ไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนาะ รูปเวทนาสัญญาสังขารพวกนี้คือให้เข้าใจสภาพธรรมต่างๆตามความเป็นจริง นะครับว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยงนะ เป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเงี้ย ก็เรียกว่า ปัญญาขันธ์ เจริญพร โอเคมีคำถามเพิ่มเติมมีอะไรจะพูด เรียนเชิญเนี่ย คุณนัทมีอะไรไหมถ้าไม่ไม่มีเราจะได้ปฏิบัติธรรมกันเนาะ โอเคอ่ะ มีพระสูตรพระสูตรหนึ่งนะครับพระเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า แม้เพียงแค่นอนอยู่แล้ว ประคับประคองใจตัวเองไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นในใจเนาะ ก็ได้ชื่อเป็นการปฏิบัติธรรมแล้วนะขณะที่เราประคับประคองใจตัวเองไม่ให้อกุศลเกิด แม้กระทั่งนอนนะ มันก็เป็นการปฏิบัติตาม ศีลขันธ์ใช่ไหมเว้นความชั่ว ขณะเว้นความชั่วนั้น สติก็เกิดสมาธิก็เกิด ก็เรียกว่าเป็น สมาธิขันธ์ เกิดคุณธรรมประการต่างๆขึ้นตอนนั้นมีความเพียรนะ เกิดขึ้น ตอนนั้นก็เกิดปัญญาคือเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงนะ ก็เรียกว่ามีปัญญาขันธ์ กับเราโดยง่ายคือเพียงแค่เรา นอน กำหนดสติไม่ให้ความคิดไม่ดีเกิดขึ้นหรือความรู้สึกที่ชั่วร้ายเกิดขึ้นเนี่ย ก็ถือเป็นการปฏิบัติธรรมละ เป็นก่อนเพราะนั้นก็เดี๋ยวเรียนเชิญปฏิบัติธรรมกันด้วยกันนั่งเนาะ เจริญพรนะครับ ที่ส่วนกุศลกัน อ้าว สวัสดีพี่ชาญ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคนทุกตนเทอญ